โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ มาพบกันในคลิปแรก ของงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับสองเลขในปฏิทินท้าวเวสสุวรรณและปฏิทินคำชะโนดค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูผลสลากงวดที่ผ่านมากันก่อนค่ะ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก แปดหนึ่งแปด แปดเก้าสี่ รางวัลเลขหน้าสามตัว หนึ่งสามเก้า และ ห้าสามศูนย์ รางวัลเลขท้ายสามตัว หกห้าหก และ เจ็ดแปดหนึ่ง รางวัลเลขท้ายสองตัว ห้าสี่ ก็เข้าไปที่ ห้าสี่ ล่างตรงๆเลยค่ะ แบบไม่ต้องกลับ ในปฏิทินท้าวเวสสุวรรณ แอดฟ้าก็ขอยินดีกับทุกท่านที่ถูกรางวัลด้วยนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มกันที่สองเลขในปฏิทินท้าวเวสสุวรรณ ของงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขยายให้ดูกันชัดๆค่ะ ตัวเด่นของงวดนี้ก็จะมี สองเจ็ด เจ็ดเก้า สองเก้า สามเจ็ด หกเจ็ด ศูนย์เจ็ด สามเก้า หกเก้า ศูนย์เก้า ชุดตัวเลขสามตัวนะคะ มีอยู่ด้วยกันสองชุดก็คือ แปดสองเจ็ด แล้วก็ แปดสองเก้า ค่ะ ส่วนตัวเลขทางด้านซ้ายและขวาของปฏิทิน ชุดแรกให้มาที่ เจ็ดศูนย์ ค่ะ เจ็ดสาม เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด ศูนย์ศูนย์ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์แปด อีกชุดหนึ่งก็จะมี สามหก สามสอง สามสาม สามสี่ หกหนึ่ง หกสอง หกแปด แล้วก็ชุดตัวเลขในช่องวันที่ สิบหก นะคะ ผลสลากออกเป็นวันอาทิตย์ค่ะ มี หนึ่งแปด หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด สองแปด สามแปด เจ็ดแปด ค่ะ แล้วก็มาต่อกันที่ข้ามงวดเลยค่ะ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวเด่นตัวเน้นนะคะ เก้าศูนย์ เก้าแปด ศูนย์แปด เก้าหนึ่ง เก้าหก เก้าเจ็ด หนึ่งแปด สามแปด หกแปด ชุดสามตัวนะคะ ห้าเก้าศูนย์ แล้วก็ สามเก้าหก ค่ะ ส่วนตัวเลขทางด้านซ้ายและขวาของปฏิทินชุดแรก ให้ไว้ที่ สี่ศูนย์ สี่ห้า สี่หก สี่เก้า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์ห้า ศูนย์หก อีกชุดหนึ่งนะคะ ก็จะมี ห้าเจ็ด ห้าสาม ห้าหก ห้าแปด ศูนย์เจ็ด สามเจ็ด แล้วก็ สี่เจ็ด ค่ะ ส่วนตัวเลขในช่องวันที่หนึ่งนะคะ ก็มี ห้าสาม ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง สามเก้า สามศูนย์ แล้วก็ สามหนึ่ง ค่ะ แคปเก็บไว้เป็นแนวทางกันนะคะ กับปฏิทินท้าวเวสสุวรรณ ทั้งแบบตรงงวดแล้วก็ข้ามงวดค่ะ มาต่อกันที่ปฏิทินคำชะโนดเลยค่ะ แอดฟ้าต้องขอย้ำนะคะ สำหรับคนที่เข้ามารับชมใหม่ ว่าปฏิทินคำชะโนด หนึ่งเดือนจะมีตัวเลขเพียงแค่หนึ่งชุดค่ะ สามารถนำไปเป็นแนวทางสำหรับงวดวันที่หนึ่งแล้วก็สิบหก สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็จะเป็นแนวทางชุดเดิมนะคะ ตัวเน้นเลยอยู่ที่ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าหก ห้าเก้า ศูนย์สาม ศูนย์หก ศูนย์เก้า หนึ่งสี่ หนึ่งแปด เจ็ดหก เจ็ดแปด หนึ่งเจ็ด สองสาม สองหนึ่ง สองหก ห้าสาม เก้าสาม ค่ะ แล้วก็ชุดสามตัวนะคะ เจ็ดสองหนึ่ง แล้วก็ เจ็ดสองหก ค่ะ ส่วนตัวเลขในช่องชุดวันที่สิบหก ก็จะเป็นชุดเดียวกับของปฏิทินท้าวเวสสุวรรณเลย ก็มี หนึ่งแปด หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด สองแปด สามแปด เจ็ดแปด ค่ะ แคปชุดตรงงวดเก็บไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูของตัวเลขในชุดข้ามงวดปฏิทินคำชะโนด ในงวดวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ มาดูที่ข้ามงวดกันค่ะ ของเดือนเมษายน ตัวเน้นนะคะ ให้ไว้ที่ เก้าแปด เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าหก ศูนย์แปด หนึ่งแปด หกแปด ฝั่งทางซ้ายมือนะคะ จะมี สี่ห้า สี่หก หนึ่งศูนย์ หกศูนย์ สี่ศูนย์ เก้าแปด เก้าสี่ เก้าเจ็ด สามแปด ห้าแปด ชุดสามตัวก็จะมีอยู่ด้วยกันสองชุดก็คือ ห้าเก้าสี่ แล้วก็ ห้าเก้าเจ็ด ค่ะ ส่วนตัวเลขในช่องวันที่หนึ่งเมษายนชุดข้ามงวด มี ห้าสาม ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง สามเก้า สามศูนย์ สามหนึ่ง ค่ะ แคปชุดข้ามงวดเก็บไว้เป็นแนวทางกันนะคะ จะได้ไม่พลาดรับโชคในงวดวันที่ สิบหก มีนาคมนี้ค่ะ ส่วนท้ายคลิปนี้นะคะ ก็ยังจะนำเอาแนวทางของปฏิทินท้าวเวสสุวรรณโน ฉบับตั้งโต๊ะเอามาให้ได้เป็นแนวทางกันค่ะ สำหรับงวดวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือปฏิทินชุดนี้ก็ หนึ่งเดือนจะมีตัวเลขเพียงแค่หนึ่งชุดนะคะ ใช้ได้วันที่หนึ่งแล้วก็วันที่สิบหกค่ะ สำหรับงวดวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็หลุดเป็นงวดแรกค่ะ ก็ยังไงมาตามกันต่อนะคะ กับตัวเลขชุดนี้ ตัวเน้นนะคะ อยู่ที่ สามสอง สามห้า ชุดสามตัวนะคะ ศูนย์เก้าเจ็ด ศูนย์หนึ่งสี่ ศูนย์เก้าห้าศูนย์ แปดสองหกหก หนึ่งห้า หกสี่ศูนย์แปด เก้าห้า สองเก้าหกห้า แล้วก็ชุดสามตัวอีกชุดหนึ่งก็คือ ห้าห้าสอง แต่สำหรับคอหวยนะคะ แอดคิดว่าน่าจะไม่พลาดกันสำหรับตัวเลขหกสี่ตัวนี้ หกก็กลับเป็นเก้า เป็นเก้าสี่ได้ แต่แอดก็ปัดเป็นว่าไม่เข้านะคะ ก็ยังไงมาตามกันต่องวดวันที่ สิบหก มีนาคมค่ะ ว่าจะพอมีลุ้นไหมกับชุดตัวเลขแนวทางของท้าวเวสสุวรรณโน ฉบับตั้งโต๊ะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูตัวเลขข้ามงวดกันเลยค่ะ ของงวดวันที่หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตัวเลขในเดือนเมษายนนะคะ ก็มี สองห้าสี่เก้า สามตัวเป็น เจ็ดหกห้า สองเก้าศูนย์ เจ็ดแปดศูนย์สาม หกศูนย์สี่ศูนย์ เก้าสามหกหนึ่ง ห้าสาม สามเจ็ด ห้าหนึ่งสองหก สามตัวอีกชุดหนึ่งก็จะมี ห้าเจ็ดหนึ่ง ค่ะ สำหรับปฏิทินชุดนี้บางท่านก็ทักมาสอบถามเกี่ยวกับตัวเลขในช่องชุดวันที่ แล้วก็ตัวเลขในส่วนของสีแดงๆในปฏิทินนะคะ แอดตัดสินใจไม่ได้เอามาลงให้นะคะ เพราะว่าตัวเลขมันจะเยอะแล้วก็อาจจะทำให้สับสนกัน แล้วแอดก็เก็บสถิติมาแล้วว่าปฏิทินท้าวเวสสุวรรณโนฉบับตั้งโต๊ะ ตัวเลขที่เข้าก็จะเป็นในส่วนของตัวเลขส่วนหัวของปฏิทินที่แอดลงไว้ให้นี้นะคะ ก็คือตัวเลขไม่เยอะแต่ว่าสถิติเข้ามาทุกงวดเลย หลุดเป็นงวดแรกก็คืองวดวันที่หนึ่งมีนา งวดนี้ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มารอลุ้นกันค่ะว่าจะเข้าต่อเนื่องอีกไหม รับชมคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ช่องแอดมินฟ้า channel ด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้โชคดี ถูกหวยรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ